นะคะ น้องๆ น่ารักสวยงามมาก ๆ เลยทุกตัว โอ้โห ค่าตัวนี้บอกเลยว่าอิจฉา เกิดชาติหน้าจะค่าตัวเท่าน้องหรือเปล่ายังไม่รู้นะคะ แต่ละตัวนี้พิเศษมากๆ นี่คือความพิเศษความสุดยอดของควายไทย โดยเฉพาะของจังหวัดอุดรธานีของเราค่ะ ซึ่งกิจกรรมของเรานะคะ วิถีคนวิถีควายค่ะ มรดกไทยมรดกโลกนะคะ เราจัดเป็นประจำทุกปีในงานประจำปีทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ และปีนี้เช่นเคยนะคะ เราจัด สิบสอง คืนเต็ม ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง นะคะ จนถึง สิบสอง ธันวาคมนี้ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วอยากให้มาชมกันเยอะๆนะคะ นานๆทีเราจะได้เห็นน้องควายค่าตัวแพงๆแบบนี้นะคะ บางคนมาดูแล้วเกิดแรงบันดาลใจ อยากจะเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงควายบ้าง ควายสวยงามนะคะ ก็มาติดต่อสอบถามนะคะ เกษตรกรหรือว่าเจ้าของฟาร์มต่างๆได้ เขามีเครือ